เคสคุณพินนะที่มีความกังวลในเรื่องของกรอบหน้าไม่คมชัด มีความหย่อนคล้อยบริเวณเกาะเหนือร่องแก้มและเหนือร่องน้ำหมาก รวมถึงบริเวณหน้ากกหูที่มันตอบเนี่ยวันนี้หมอเลยเลือกการแก้ไขโดยโปรแกรมการยกกระชับผิวหน้าด้วยการร้อยไหมมิ้นไหมมิ้นเองเนี่ยมีความแข็งแรงค่อนข้างมากเลยไหมมิ้นเองได้สิทธิบัตรในเรื่องของนวัตกรรมการผลิตทั้งในเรื่องของเป็นไหมหล่อแล้วก็เงี่ยนพันสามร้อยหกสิบองศา จึงทำให้หมอเองเนี่ยสามารถที่จะออกแบบและดีไซน์ให้เข้ากับรูปหน้าได้ดี รวมถึงหมอสามารถที่จะผูกและแขวนไหม เห็นได้ชัดเลยว่าข้างที่ร้อยที่หมอผูกไว้เนี่ยกับข้างที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยผลลัพธ์แตกต่างค่อนข้างชัด วันนี้หมอดีไซน์การร้อยกรอบหน้าโซนล่างอย่างเดียวเลย ตามแนวขากรรไกรล่างไปแขวนใต้สะพานโหนกแก้ม เพราะว่าเคสเนี้ยบริเวณใต้สะพานโหนกแก้มตอบเห็นชัดเลยนะว่าแก้มตอบกระปอกแก้มหายไป กรอบหน้าคมชัด ปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยหายไปด้วย การปฏิบัติตัวง่ายมากๆ ขอเลยหนึ่งเดือนแรกอย่าเพิ่งแสดงสีหน้าแรงๆ เช่นการอ้าปากการหัวเราะ เนื่องจากว่าอาจจะทำให้ตำแหน่งไหมเคลื่อนได้ รวมถึงมีคู่มือการปฏิบัติตัวหลังการร้อยไหมให้ ถ้าอยากร้อยไหมมิ้นอยากกระชับหน้าแบบนี้มาที่มนชัยคลินิกยินดีนะครับ